ผมอาจารย์พิสุทธิ์สิริพันธ์ ภาควิชาวนผลิตภัณฑ์ คณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในวันนี้ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องจักรงานไม้ ในการแปรรูปเบื้องต้น เครื่องที่ 1 ที่เราจะมาแปรรูปได้แก่ เครื่องแบนซอแนวนอน เครื่องแบนซอแนวนอนเป็นการเปิดปีกของท่อนไม้ที่มีขนาดตามต้องการที่เราใช้ ความยาว 3 เมตร 6 เมตร การเปิดปีกหรือการแปรรูปด้วยเครื่องแบนซอ เราจะได้ขนาดตามต้องการ เมื่อเราตัด เปิดปีกไม้แล้วนะครับ เราก็จะได้ลักษณะของไม้ในลักษณะนี้ ต่อไปในการตัดต่อไปครั้งที่2เนี่ยเมื่อครั้งแรกตัดแล้วครั้งที่2จะตัดความหนาที่เราต้องการคือ 1 นิ้ว เราจะตั้งที่เครื่อง 1 นิ้ว แล้วเราก็ดันไม้เข้าไปมันก็จะตัดได้ 1 นิ้ว 1 นิ้วไปเรื่อยๆครับอันนี้ หรือวิธีการโดยการเข้าทางรั้วก็ได้โดยทางเรียบก็ตัดแนวนี้ก็จะได้เป็นด้านหนึ่งที่เป็นฉากนะครับ หรือเราจะคว่ำลง ใช้ในลักษณะแนวนี้ก็จะตัด ความหนาของไม้ไปทีเรื่อยๆก็ได้อย่างเงี้ย สองลักษณะได้หมด ก็ เครื่องจะตั้งตามความหนาที่เราต้องการคือ 1 นิ้ว ก็จะได้ 1 นิ้วทุกชิ้น ทุกแผ่นที่เราต้องการ หลังจากนั้นเราจึงส่งต่อในเครื่องที่ 2 เมื่อแปรรูปเสร็จแล้ว เราจะใช้เครื่องต่อไปคือเครื่องที่ 2 คือเครื่องตัดขนาดความยาว คือเครื่องอาร์มซอ เมื่อตัดขนาดความยาวที่ต้องการคือขนาดของ 3 เมตร 4 เมตร 6 เมตร เมื่อเสร็จแล้วเราจะ นำไม้ที่ตัดขนาดได้ตามต้องการไปเข้าเครื่องตัดความกว้าง เครื่องนี้เป็นเครื่องอาร์มซอในการใช้งานของเขาคือตัดขนาดความยาวของไม้นะครับ เครื่องนี้จะมีการเคลื่อนที่ได้นะครับ ในเรื่องของการดึงมาเพื่อตัดขนาดหน้าไม้ที่เราจะใช้งานนะครับ สามารถดึงเข้าออกได้นะครับ ก็จะมีเรื่องของแขนของตัวเครื่อง สามารถตัดความกว้างของความกว้างหน้าไม้ได้ถึง 30 เซนได้นะครับ เครื่องที่ 3 เครื่องจักรที่ใช้คือเครื่อง Table Saw ในการตัดขนาดความกว้าง ที่เราต้องการขนาดความกว้าง 1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว เป็นเครื่องจักร ที่ใช้ในการตัดความกว้างของไม้ เรียกว่า Table Saw หรือ โต๊ะตัดไม้ ตัวนี้จะใช้ตัดความกว้างของไม้ ตามขนาด ที่เราต้องการคือขนาด 1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว ตัดตามต้องการแล้วเราจะไปต่อที่เครื่องที่ 4 คือเครื่องใส่ไม้ เครื่องใส่ไม้ จะใส่ไม้ในด้านความด้านกว้างให้เรียบ และแนวตั้งให้เรียบ เครื่องใส่ไม้ทำหน้าที่ใส่ไม้ให้เรียบทุกด้านเพื่อใช้งานต่อไป เครื่องที่ 5 คือเครื่องขัดกระดาษทราย เครื่องขัดกระดาษทรายจะเป็นเครื่องขัดผิวด้านหน้าให้เรียบ เพื่อพร้อมใช้กับการใช้งานในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่อไป หลังจากใส่ไม้เสร็จแล้วเราจะได้แผ่นไม้ตามต้องการ แผ่นไม้ที่เราจะมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เราต้องขัดไม้ด้วยกระดาษทรายมือ แต่ถ้าเราจะขัดกระดาษทรายไม้ที่ให้ความรวดเร็วและละเอียดมากกว่าการขัดมือ เราจะใช้เครื่องจักรที่ทุ่นแรงคือเครื่องขัดกระดาษทราย เครื่องขัดกระดาษทรายนี้จะช่วยให้เรา 1 ลดเวลาในการขัด 2 รายละเอียดของการขัดจะมีความรวดเร็วมากกว่าการขัดด้วยมือ พอขัดจากเครื่องขัดกระดาษทรายแล้ว ไม้ที่ขัดออกจากเครื่องนี้จะมีความละเอียดมากกว่า และก็พร้อมต่อการใช้งาน ได้เลย หลังจากได้ความรู้ เบื้องต้นในการใช้เครื่องจักรในการแปรรูป เราสามารถนำความรู้ไปใช้ในการประยุกต์ ในการ แปรรูปไม้ โดยคำนึงถึงพื้นที่ ต้นทุน และการปลูกสร้างสวนป่าเพื่อเพิ่มมูลค่า ของการปลูกสร้างสวนป่าต่อไป